ກໍງ່າຍໆก็เนาะเติมผ่านบัตรละเก่าเติมผ่านเว็บ Codashop เนาะตอนนี้เพชร MP ก็มี 465 เพชรเนาะทุกคนเนาะนี่ก็เหลือในการเลื่อนขั้นเนาะง่ายๆเนาะเติมผ่านบัตรละเก่าทุกคนเนาะ ฮัลโหลสวัสดีมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง PP Game เด้อ ทุกคนเนาะวันนี้มันมี Elite Pass เข้ามาใหม่ของ Free Fire เนาะเป็น Elite Pass ล่าสุดทุกคนเนาะ บอกเลยว่าโคตรเท่โคตรงามเนาะสไตล์แบ็คแมนทุกคนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พี่ก็จะมาสอนเติม Elite Pass ทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่ง Elite Pass กันเลยทุกคน นี่เลย Elite Pass ทุกคนเนาะไอพี่ก็จะเบิ่งแต่สุดเนาะ นี่สุดผู้หญิงทุกคน โอ้ยบอกว่าโคตรเท่โคตรงามก็เนาะเป็นสุดแหยกเนาะบ่เติมบ่ได้เนาะผ้าปิดปากแล้วก็สุดทรงผมเนาะแล้วก็สกินกระเป๋าทุกคนโคตรเท่เลยแล้วก็ยังมีทอมสันนะทุกคนเนาะสกินปืนทอมสันเนาะว้าวเป็น Elite Pass ที่โคตรงามแล้วเนาะที่พี่ว่าทุกคนเนาะแล้วก็มีท่าทางทุกคน นี่เบิ่งท่าทางนี่โคตรเท่ทุกคน แล้วก็สุดผู้ชายทุกคนล่าสุดเนาะ นี่เป็นสุดผู้ชายด้วยแบบโคตรเท่เลยทุกคนทรงผมมีหมวกนะมาทุกคนเนาะ แยกสุดใส่ในโคตรแจ่มเลยทุกคนเนาะ เดี๋ยวไอ้พ่อก็จะไปเรียนขันกันเลยทุกคนเนาะ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาสอนเติมเนาะตอนนี้พี่ก็มีเพชรอยู่355เพชรเนาะซึ่งบ่พอในการเรียนขันเนาะเดี๋ยวพี่ก็จะมาสอนเติมกันเลยทุกคนเนาะเติมผ่านบัตรละเก่าบัตรละห้าบัตรเติมเงินง่ายๆคนเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสอนเนาะ เดี๋ยวนี่เพชรพี่ก็พอเนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะไปสอนเติมกันเลยทุกคนเนาะผ่านบัตรละเก่าบัตรเติมเงินลาวทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะปิดเกมไปทุกคน เดี๋ยวพี่ก็จะไปสอนเติมเนาะไป ก่อนทุกคนจะเติมเกมก็เนาะทุกคนก็ต้องมีเงินในเบอร์เนาะคนเนาะหรือว่าเบอร์เน็ตเบอร์โทรก็ได้เนาะเบอร์ละเก้าเบอร์ละห้าเติมแบบเดียวกันเลยทุกคนเด้อเดี๋ยวพี่จะกดเบิ่งเงินให้คนเด้อ กดปึ๊บ ยอดเงินของพี่ก็มี 19,400 กีบเนาะแต่ว่าพอเนาะ แล้วเรามาเข้า Google เด้อทุกคนเด้อมาเข้า Google เด้อแล้วก็พิมพ์ว่าเติมเกมเป็นภาษาลาวก็ได้เนาะคนเนาะ เติมเกมเนาะเติม Free Fire แล้วเติมเกมก็ได้ปึ๊บ เข้าเว็บทำไม่ได้เด้อคนเด้อเข้าเว็บลาว Codashop ก่อนนะกดเข้าไปปึ๊บ แล้วก็เลือกเกม Free Fire ก็เนาะตลุมเนาะกดปึ๊บเข้าไป แล้วเราก็เลือกลงมาคนเนาะให้ทุกคนเลือกเอาตรง50เชลเด้อตรงนี้เขียนว่าเลือกบัตรกำนัลก่อนเนาะตรงนี้เนาะ กด50เชลกดปึ๊บให้มันเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีส้มเนาะก็เลื่อนลงมาหน่อยนึงแล้วก็เลือกเอา Unitel เด้อหรือว่าทุกคนใส่เบอร์หลักห้าก็ต้องติ๊กหลักห้าถ้าทุกคนใส่เบอร์หลักเก้าก็ต้องติ๊กหลักเก้าเนาะก็เนาะเรากดปึ๊บ ตัว 13,000 เนาะให้มันขึ้นว่าชำระด้วยเบอร์โทรศัพท์ Unitel ของทานเราก็เลื่อนลงมาก่อนเนาะ เลื่อนลงมาเด้อทุกคนบ่ต้องใส่ Gmail ก็ได้เด้อกดซื้อตอนนี้กดปึ๊บเข้าไป ให้ทุกคนใช้เบอร์โทรศัพท์เด้อต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ทุกคนเองเด้อบ่แม่นเบอร์โทรศัพท์ไอพีเด้อต้องเป็นเบอร์ตัวเองที่มีเงินเด้อทุกคน นี่ก็เบอร์โทรศัพท์ไอพีเนาะ โอเคครับกด เชื่อมต่อกดปุ๊บเข้าไป มันก็จะส่งรหัสการเสียเงินมาทางเบอร์เนาะนี่รหัสก็คือ 710352ก็เนาะใส่เลย 710352เนาะยืนยันปุ๊บกดเข้าไป มันก็ เขียนว่าขอบใจการยืนยันของสั่งซื้อของทานเรากดปิดไปเขาเนาะนี่รหัสมันก็ส่งมาเขาเนาะเห็นบ่รหัสมันส่งมาทางเทิงเนาะเนาะทางข้อความเด้อมันจะส่งมาทางเบอร์คนเฮาก็ปิดไปเฮาก็มาเบิ่งข้อความที่มันส่งเข้ามาเนาะ แต่มันเขียนว่า Codashop ตัวลุ่มเขาเนาะตัวเทิงนี่เป็นการบ่แม่น789บ่แม่นเขาเด้อกดเข้าไปตัวมันเขียนว่า Codashop กดปึ๊บเข้าไปเนาะ มันก็จะมีรหัส gift card หรือว่ารหัสบัตรกาลีนาเขาเนาะเป็นรหัสบัตรกาลีนาเด้อ มันคือบ่กดเราอะ 719939923 961เขาเนาะเฮาก็กดปิดไปปึ๊บแล้วเฮามาเข้า Google อีกเทื่อนึงเด้อทุกคนเด้อเข้า Google อีกเทื่อนึงเด้อกดปึ๊บเข้าไปเนาะให้ทุกคนพิมพ์เป็นภาษาไทยเด้อพิมพ์ว่าเติม Free Fire ก็ได้เนาะเป็นภาษาไทยเนาะง่ายๆเนาะคน เติมเกมเติม Free Fire ก็ได้กดปึ๊บเข้าไปเนาะ ให้ทุกคนเลือกเว็บทำบิดเด้อมันเขียนว่าเติมเงินเนาะเติมเงิน กดปึ๊บเข้าไป มันก็สิข้ามมาไหนก็เนาะ มันก็สิข้ามไปก็ให้ทุกคนกดกากบาทอยู่เทิงเนาะกดปึ๊บปึ๊บแล้วคนเลือกเกม Free Fire เบื้องขวามือเด้อกดปึ๊บเข้าไปเนาะ มันสิมีถามว่าล็อกอินผ่านรหัสเพจกับ ID เนาะไอพี่ก็แนะนำเลยล็อกอินผ่าน ID ก็เนาะเพราะว่ามันจะปลอดภัยสุดเนาะ เดี๋ยวพี่ก็จะใส่ ID พี่เลยแล้วก็เนาะปึ๊บกดเข้าไปเนาะ เก้าแล้วก็อย่าลืมใช้ ID แล้วอย่าลืมติ๊กเครื่องไม้ที่มันเป็นช่องว่างๆก่อนเนาะตรงเขียนว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติเนาะกดปึ๊บเข้าไปมันก็จะถามเนาะ มันก็จะถามว่าบันไดเฮือนในขั้นไดเฮือนคนเนาะนี่ขั้นไดรวมว่า1 2 3เนาะเขาเลือกขั้นได3อันนี่เนาะมันเขียนว่าขั้นไดเนาะเรากดยืนยันบังขวามือเด้อกด ปึ๊บเข้าไป นี่ก็ได้คนเฮาเข้าสู่ระบบเกมของเราเนาะระบบเกมคือว่าระบบ ID ที่เราจะเติมเกมกดเข้าไปปึ๊บ แล้วก็ให้ทุกคนติ๊กแท็บ3อันเด้อเบื้องเทิงเนาะเพื่อกวดสอบว่ามันแม่น ID เฮาหรือบ่ถูกต้องหรือบ่กดปึ๊บเข้าไป นี่ก็แม่น ID พี่เนาะเกม PP เนาะนี่เป็น ID เนาะแล้วเราก็เลื่อนลงมาทุกคนเด้อเลื่อนลงมาตรงเขียนว่าตัวที่2นี่เด้อเขียนว่าบัตรเติมเงิน Garena T-711 โบนัสพิเศษทุกการเติมคนเนาะเรากดเข้าไปปึ๊บแล้วเราก็กดว่างบาทหนึ่งคนเนาะที่เราคัดลอกรหัสบัตรมารหัส Garena เนาะ เรากดยืนยันเนาะรหัสตัวนี้เด้อทุกคนต้องคัดลอกมานี่รหัสตัวนี้เด้อนี่ตัวนี้เนาะเราเอามาวางนี่เนาะเอามาวางหม้องนี้เนาะแล้วเรากดยืนยันตัวสีแดงกดปึ๊บเข้าไป ทุกคนนี่ก็ได้เนาะนี่เพชรกับเขาเนาะ100เพชรกับอีก10เพชรเนาะเป็นโบนัสคนเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งในเกมกันเลยทุกคนเนาะ
ทุกคนเนาะตอนนี้พี่กาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยเนาะเราจะกดเข้าไปเบิ่งกันเลยว่าเพชรเฮาเข้าแล้วหรือบ่ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะกดเข้าเบิ่งกันเลย มาทุกคนเพชรเฮาเด้งแล้วบ่ ປຶບ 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 ກໍງ່າຍໆເນາະ ເຕີມຜ່ານບັດລະເກົ້າ ເຕີມຜ່ານເວັບ Codashop ເນາະ. ຕອນນີ້ເພັດ MP ກໍມີ 465 ເພັດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ກໍເຫຼືອໃນການເລື່ອນຂັ້ນເນາະ ງ່າຍໆເນາະ ເຕີມຜ່ານບັດລະເກົ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາຈະໄປເລື່ອນຂັ້ນກັນເລີຍທຸกคน ມາ ກົດເຂົ້າໄປປຶບ ເດ້ທຸກຄົນ ເຮົາຈະໄດ້ຂັ້ນແລ້ວເນາະ. ຈັງຫວະນີ້ເລື່ອນກັນເລີຍ ເພັດ MP ກະມີ 465 ເພັດທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາກໍເລື່ອນກັນເລີຍ ໂຕ 450 ເພັດທຸກຄົນ ກົດປຶບ ທຸກຄົນ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເລື່ອນຂັ້ນແລ້ວ. ແຕ່ເພື່ອນເລືອກແຊ ເຮົາກໍບໍ່ແຊທຸກຄົນເນາະ. ກົດປຶບ ຮັບສະກິນລົດທັນທີທຸກຄົນ ຈັງຫວະນີ້ ໂອ້ ໂຄດເທ່ເລີຍ. ມາ ດຽວພີ່ກະຈະໄປເຮັດພາລະກິດເອົາຊຸດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວຄລິບໜ້າເນາະທຸກຄົນເນາະ ຄລິບໜ້າພີ່ກະຈະມາເຮັດພາລະກິດເອົາຊຸດ ແລ້ວກະຫຼິ້ນໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງເດີ. ຊ່ວງນີ້ກໍຂໍອະໄພຫຼາຍເນາະ ທີ່ບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບດົນເນາະ ເພາະວ່າມັນຕິດວຽກຫຼາຍແດ່ທຸກຄົນເນາະ. ຫວັງວ່າຄລິບນີ້ຈະມີປະໂຫຍດສຳລັບໃຜທີ່ກຳລັງຊອກຫາວິທີເຕີມເກມ Free Fire ເນາະ ຜ່ານບັດເຕີມເງິນ ບັດລະເກົ້າ ບັດລະຫ້າ ແລະ ບັດທີພັດເນາະ. ໄອພີກໍເຕີມຜ່ານເວັບ Codashop ເນາະ. ພີ່ກໍໝັ້ນໃຈເວັບນີ້ເວັບດຽວຈົບຄົບເລື່ອງເກມເນາະ. ເປັນວ່າຄລິບນີ້ຖ້າທຸກຄົນເບິ່ງບໍ່ທັນ ແລະ ບໍ່ເຂົ້າໃຈກໍສາມາດປັ່ນກັບຄືນໄດ້ ເບິ່ງຊ້າໆເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍຂອບໃຈທຸกคนທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຫຼາຍໆເດີ ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍອະໄພຫຼາຍທຸกคน. ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ ພີ່ກໍຈະມາຫຼິ້ນໃຫ້ເບິ່ງທຸກຄົນເດີ. ໄປລະ.